คำถามต่อมาถามว่า แล้วถ้า DCA ในกองทุน ETF ที่ชนะตลาด จะมีความเสี่ยงแบบในคลิปหรือเปล่าครับ แบบในคลิปคือ DCA เปรียบเทียบ VI อ่ะ
ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิมตลอดเวลาก็ ในเมื่อการ DCA นะหลักการมันคือการที่ เฉลี่ยลงทุนทุกเดือนโดยที่ไม่สนราคาใช่ไหมนี่คือ DCA นะครับคือหัวใจอย่างที่บอกว่าต้องเข้าใจความว่าหัวใจของ DCA อ่ะ หัวใจของ DCA คือการถัวเฉลี่ยคือการสร้างวินัยอ่ะมากกว่าจะเน้นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงชนะตลาดได้อ่ะนึกออกป่ะครับ ดังนั้นมันก็ต้องมีความเสี่ยงแบบเดิมอ่ะคือว่าบางช่วงที่เวลาราคาสูงๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้ครับตลาดหุ้นนั้นจะมีบางช่วงที่ราคาสูงมากบางช่วงที่ราคาต่ำมากก็เฉลี่ยกันไป แต่อย่างที่เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าโดยปกติเนี่ย ในทุกๆ10ปี10กว่าปีอะไรเงี้ยที่รอบวิกฤตเศรษฐกิจมันเกิดขึ้นนะครับ คือมันมีช่วงเวลาที่ราคาหุ้นถูกๆอ่ะมันแป๊บเดียวอ่ะเบิร์ต
อืม
ก็เนี่ยดูรอบนี้ก็ได้ มัน1,000จุดอยู่นานแค่ไหนเชียววะไม่กี่เดือนเองอ่ะเดือน2เดือนเองอ่ะ แต่เนี้ย 1,600 1,700มาใช่ไหม
ครับ
1,600 จุดมันตั้งกี่เดือนแล้วอ่ะแล้วมันส่วนมากจะซื้อเฉลี่ยตอนแพงอ่ะ
เออจริง <chuckles>
แล้วอย่าลืมว่าตอนที่ตลาดหุ้นมันขึ้นมาเนี่ย มันมีหุ้นบางตัวเท่านั้นเองที่มันลากตลาดขึ้นมาแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันคือค่าเฉลี่ยไงใช่ไหมแสดงว่าในค่าเฉลี่ยเนี้ยในค่าเฉลี่ย100เนี่ยต้องมีบางตัว150บางตัว50จริงไหมครับ
อืม
แต่ VI คือการหา50ไง
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ DCA คือการไปซื้อ100ไงนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นผลตอบแทนมันก็ต้องอย่างนั้นนะตามนั้นนะครับตามในคลิปเป๊ะครับ
อืม โอเคขอบคุณสำหรับคำถามนะครับคำถามต่อมา